อันนี้ มีไอ้นี่นะคุณครูนี่มีแบบนี้ มีน้ำ มีน้ำแดง เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้ดูคุณครูยอมบานรีบไปเด้อ นี่มีน้ำแดง แล้วก็อันนี้ให้ตายายกะ
อันอันอันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้เหล้าจ้ะ
เหล้าบอกอ๋อเขาใส่
คือตายายสมัยโบราณแกต้องกินเหล้า
อ๋อโบราณ อืมไม่ไม่เบียร์เนาะ
อันนี้ตรุยจ้ะ
สี่สิบเลย
จ้ะอันนี้ตรุยแล้วก็
อ๋อตรวยพอง
อันนี้เอาไปเส้นไหว้ไปจุดที่
อืม
เนี่ยศาลตายายแล้วก็อันนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่
เดี๋ยวให้กี่เฮาเตรียมตรุยเนี่ยรีน
จ้านี่อย่างนี้เลยนี่นี่นี่ ไปก็ไปบอก
ป้านี่สุดเลย
อ๋อเนี่ยนมสนี่ลูกครู นมเปราะชะเมิม
คือภาษาไทย
งี้เนาะชบ เอาข้าว
เขาทำยังไงนะ
เอาแป้งข้าวเหนียว
จ้ะ
ละลายน้ำแล้วก็ปั้น
อ่า
ปั้นแล้วใส่ใส่ใส่น้ำตาลตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด
จ้ะ
แล้ว บดมจนเลี้ยบดมจนเลี้ยเต้า
อืม
ให้พอเจือนแนแนดเลิงนู่นนู่นบานอมสนายเนี่ยพยบาทพยบาท
อ๋อ
กิโยตัวเส้นไหว้จ้ะ
อ๋อเขาทำแบบนี้ ขข้างในนี่เป็นไส้อะไรนะคะยาย
ไส้เนี่ยน้ำตาลแดง
น้ำตาลแดงอ๋อ
จ้ะแค่นี้แหละสองอย่าง
โอ
จ้ะ
้
ก็อย่างนี้แหละคุณครู ครูชิมเลยนี่สมัยโบราณโบราณเขาทำแบบนี้แหละไม่ให้ขาดนะเอาชิมเลย
นมตะเลียตึ
จ้ะนมจะเลียตึ
สมชื่อตะเลียตึไหมนะ
จ้าจ้า จ้า ชิมมือมือเพื่อก็เมียนสกอร์รองสาวเนาะ เมียนแค่น้ำตาลกับ แป้งข้าวเหนียวอะอ่ะติดอะไร ติดอะไรแป้งอัน <laughs> น้ำตาลบอก
อืม
อะไร
น้ำตาล
น้ำตาลก้อน
อืม
จ้าอันเดียวเดียวก็มีนี่เอาเอาน้ำตาลไปชิม แล้วก็ตาพลอยแหละคนแก่ต่อไปตาพลอยก็จะได้ ไปช่วยเส้นไหว้ด้วยแต่ไม่รู้ยายสนายทำเสร็จหรือยัง แล้วจุลายายสนิทได้แต่สองสามคนก็เอาแล้วคุณครู
ยายเส้นเสร็จแล้วยายจะไปไหนต่อทำอะไรต่ออีก
จ้า ก็ไปเส้นทางโน้นเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ไปเส้นไหว้ตายายสระยึง
ให้แกกี่เขาเรียกอะไรออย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 ซีมาชะนำมาไง
จ้าอ้อยตายายอ้อยตายายโฮบมาชนะมานอง กี่อ้อยเธอดใบเกิดแคเมียอ้อยเธอเรชนำ ยมในตัวเซนรูมเคนียต้องออกเคนียเจ
อืม
เราอันนี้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 เราเธอแต่เรื่องชนำ เฮ้ย
ផ្លែឈើគេដាក់ប្រយូរ។
เออเมียนเราอยู่เนี่ยนะอ๋อเนี่ย มันเมียนโอ้ เมียน เลยเนาะ ลูกนะ เออลูกเพชร เออเอออย่าไปถนนนะ
ช่วยกันไว้เต้าฮะโอ้ บางโอนไว้ช่วยกันเต้าฮะ เมื่อกันอันนี้
หนึ่งกันนี่หนึ่งกันนี่
เออเนี่ยฮะลูกเออลูกดักอ้วงตรงกลางเต้าแม่จะไม่ที่เต้า
กัน เฉีย
วงอย่าแม่
โมดักโมจะเอาจะไม่ที่โม โมไปตายายเนาะ
นี่ละค่ะพิธีของสักเซเรา บีบียิ้มหน่อย บีบีอ่ะเด็กมาข้ามมาดูรถด้วย
ไปช่วยไปตีในช่วยกันเกิดนิดเกิดวัล คนละครึ่งคนละครึ่งไม่ชอบกัน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพวกใจเนี่ยมาจังหิงพวงนู้น
จอดมาปู
คนเจ้าก็มาตะปู
โน้โน้กินอะไรนะ ลูกกินไข่
เกี่ยวเรียนอ่างไงเนี่ยเอาโอนเว้ยในแสนตาแสนใย
แกตรงไหน
งั้นในกิสเบิร์มเนาะ
เบิ่มนะ
ដាក់ដាក់អានេះស្រុក
ទុកស្រួចត្រេះ វាស្រួចស្រាប់វារងសត្វលៀកណា រងសត្វលៀកយាយ អូយទៅទុក អូយ ទៅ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  អេ
មួយ ទៀតអស់នេះ អានដល់ថ្ងៃនៅយតាគង់ទៅទិញហើយយកតែអាខាងខៀងយកទៅយកទីនឹងរងអី โมโมโม
ตา เนโมโมโมเนตายาย
ណែ โม
เตตาเว้ยไงนี่ឆ្នាំម្ដងគេអើយตายายបានហូបបានពិសាហើយនេះកូនចៅឲ្យទៅលត់ប្លន់ថ្ងៃនើនេះមួយតែយំអុយហូបអុយពិសាមួយតែមាននំប្លុកឆ្មមានពួងអូសពគ្រប់មានអាណើមានណាប់មាន កាយ តា
ลบดูดู เอ้ โอ้ย
ហេ
ตายายยกขึ้นนุ่มปลอกใช่ไหม โอ้ย
โอ้
ฮุบของเด้อตายายเขายังฮุบ
เลิก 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 ว่านี่เป็นเรียง อันนี้เป็นเรียง
เอาที่คุ้มครองโกดเจ้า น้องโรงเรียนนี่ทำครูบาอาจารย์ทำกระเมงเรียน
อันนี้ก็ ฮะอันนี้ก็จะโทษนะ
โอ้ยเต้ตาใหญ่พนมกรานอยู่
ฮะ ตายายเอ้ยฮะ ตาเด้อ โอ้บานตังนุ่มตังเน
เออนี่ไอ้เกียร์คมมาก็เจ้า
อือ อือโอ้เจริญนะมือจอก บอดโบรโฮรเฮียน โอ้บ้านตังพ่วงมือจอก อ๋อนี่โฮปตาเตเนอตายาย
ต้องเซนใหญ่เซนตาเลยโดยขนาด
อ๋อนี่อ่ะปลกนอนนี่ยายวียายวีฮะนู่นดักตกนอไอ้เจ้าโฮ
มามาโปรจะมามาอุ้ยเรียนนะ
มาดักตรงนั้น
ยายตาบัน
ไปดอมไป
ปกปักรักษาคนเจ้าตั้งเจ้าตั้งมู่นี่ไหม
นี่มันลูดลาตายายพองนี่แน่นี่ ดักมาลูดสลาโอ้ยกดพอง
อมฮะฟัง สุดท้ายแฟนรออาจารย์
ដាក់ចេះឲ្យតាដាក់នឹងនេះហើយនេះចា ចាចាដាក់តាជប់ជប់ចេះតាចាក់លើ ចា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  បានអុយចានចាក់ នេះស្ដីអូ ចាក់អឺអឺ
เออ
รู้ វាទៅ ក៏នេះ លឺសាទេ น้ำจิ้มចាក់น้ำจิ้มអុយផងน้ำจิ้มយក
ចង់ ឲ្យ
เออนี่คุยโฮบยกกันเคลียร์กันโฮบติดอาจารย์มันเพาะมันยายแม่จะบอกว่า ยายโอบเงินใต้เต้ ยายโอบน้อยใต้ โอ้ย โอ้ตา ไอ้เหมือน ครูเลี้ยตั้งอักเนี่ยก็อ้อยตายายคุ้มครองตลอดปลอดภัยเด้อ กราบตายายตายายตัวเฮ้ย
ฮะยังเก็บซะ
ไหนโบกมือ bye bye สิ
ไปกลับบ้านไว้เด็กๆไปลูกกลับ
bye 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 ไงใบเกิดแค่เมียทม อ๋อ นี่ไส้ในมัน
จะเซนจะใส่ใส่น้ำตาลแดง น้ำตาลแดงทำขนม เนี่ยต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ผสมแป้ง
อืม จ้ะ
ผสมแป้งให้มันเหนียวแป้งข้าวเหนียว
อืม จ้ะ
แล้วก็ตักน้ำตาลมานิดนึงใส่แล้วก็ห่ออย่างนี้
จ้ะ อืม
ห่อแล้วก็ทำมือแบบนี้แบบนี้
ทำมือปั้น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 
ที่ปั้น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 พอน้ำเดือดเราก็หยิบใส่หยิบใส่พอสุกสุกแล้วมันจะโผล่ขึ้นนั่นแหละว่าสุกนี่คุณครูอากินดูสิอ่ะอ่ะคุณครู
อืม มันจะลอยขึ้นมา อ๋อ